สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่อง HOLLEEWORK นะฮะซึ่งวันนี้นิ้งมีโครงงานโครงเงินเว้ยคือเราจะมาทำแชมพูสระผมกันนะน้องนะซึ่ง คืออันนี้เขาก็บอกวิธีทำอยู่ซึ่งเราก็งงนิดนึงวันนี้เราจะมาทำกันนะเดี๋ยวเตรียมถุงมืออะไรมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผม อ่ะอย่างแรกนะครับผมเราก็จะมี หัวแชมพู N800 นะครับผมก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราจะเป็น N 700เท่าไหร่หรือเปล่า ใช่ป่าวะมันใช้ด้วยกันได้นะฮะแต่ว่าเราจะใช้ในที่เราจะใช้ N800 นะครับผมแล้วก็ ผง ผงฟองได้เหรอ1ขีดนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ทำเยอะนะ เราจะทำพอ อันนี้เอา แล้วก็ นาโนลีนนะครับผมละลายน้ำร้อนก่อนใช้ นะฮะน้ำหอม ในที่นี้เราจะใช้เป็นลาเวนเดอร์นะครับผมเห็นไหม กล้องโฟกัสเปล่าวะ ลาเวนเดอร์ให้รู้ซะว่าเป็นลาเวนเดอร์แล้วกันนะน้องนะ <laughs> อ่ะต่อมานะครับผมก็คือน้ำสะอาดน้ำสะอาดในที่นี้เดี๋ยวเรายังไม่เอามานะแต่ว่า คือนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำสะอาดเนี่ยเราสามารถใช้กับ ตัว เขาเรียกว่ามะกรูดได้หรือเปล่าฮะวันนี้เรามีมะกรูดนะน้องนะ เรามีมะกรูดคอยแบบว่า เป็นส่วนผสมด้วยนะคะเราจะมาทำแชมพู ด้วยมะกรูดนะครับผมโดยใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ <laughs> แกวันนี้จะตบหรือจะปังนะ เราต้องมาดูก่อนนะแกนะแป๊บนึง คืออะไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงหนวดผมไหมหนวดผมมันชนไมค์ตอนเนี้ย งงมากเลย อ่ะเรามาเริ่มทำดีกว่าแกเขาบอกว่า แปลว่าฉันต้องเอาน้ำร้อนมาด้วยใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวแกไปเอาน้ำร้อนก่อนนะ ไปเอาน้ำร้อนก่อนนี่มันพักวิดีโอยังไงวะ พักไงอ่ะหรือว่าฉันต้องกดยกเลิกอาการอัดไปก่อนวะ หัวแชมพูใช่ป่ะ อย่างแรกคือเราต้องเอา นำ ฟองนะครับผมเนี่ยผงฟองผสมกับ น้ำสะอาดก่อนนะฮะ อ๋อมันต้องผสมกับน้ำสะอาดก่อนเนาะแล้วก็คนให้ละลายให้หมดนะครับผม เราจะทำสัก ไม่เยอะเท่าไหร่นะแกนะ แล้วก็อะไรอะผงข้นนี่เหรอ นี่เกลือนี่เหรอผงข้นเนี่ยมันคือเกลือใช่ปะเอ้ย แกแต่เกลือมิกแบบ มีละเอียดสุดๆลองฟังเสียง เห็นปะ มีละเอียดมากเลยอะ ละเอียดมากจริงแก เม็ดแบบเลิศเลยนะฮะ แล้วก็น้ำหอม เขาว่าเอาแชมพูค่อยๆคนไปนะฮะ ละลายน้ำร้อนก่อนใช้นาโนลีนเหรอ คืออันไหนวะ อ๋อ นี่เหรอ เพราะว่าต้องละลาย ก่อนนะครับผม ไอ้นาโนลีนนี่นะ อ่ะ เรามาเริ่มทำกันดีกว่าแก อ่ะ เรามาต่อกันนะครับผม ผมก็ได้น้ำร้อนมาแล้วครับผม แต่ว่าน้ำร้อนในที่นี้จะเป็นน้ำมะกรูดนะฮะ ส่วนน้ำเปล่าก็จะเป็นน้ำนี่อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ อ่ะ อย่างแรกเขาบอกว่า เติมผงฟองนะฮะไว้3 ลิตร แล้วก็คนให้ละลายทั้งหมด เอ๊ะ อะไรวะ ผงฟองน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ ใช่ไหม แป๊บนึงนะครับนี่ขอแบบเก็บไมค์ดีๆก่อน ไม่รู้ว่าได้ยินกันไหมนะ แต่ว่าพยายามจะพูดให้มันดังแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือหนีบไมค์ไว้อยู่นะฮะ โอเคไหม อ่ะ เฮ้ยกล้องมันเป็นยังไงวะกูไม่เห็นเลยอีดอก อ่ะ เป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าเอาผงฟองนะครับผมมาละลายก่อนอะไร เราไม่ต้องทำหมดก็ได้นะเผื่อเราทำพลาด โอเค เราจะทำแบบว่าสักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ สักครึ่งหนึ่งนะ เป็นทดลองเฉยๆนะครับผมทดลอง ประมาณนี้ก็ได้มั้ง ก็ครึ่งหนึ่งอยู่อ่ะเอาสักนิดนึงก็ได้อ่ะ เขาบอกว่าก็เอาน้ำ3 ลิตร มาผสมกัน แล้วก็ละลายให้คนหมดเหรอ3 ลิตรนี่ประมาณไหนวะ3 ลิตรประมาณไหนวะ อันนี้มันกี่ อันนี้600 มิลลิลิตรเองนะ3 ลิตรนี่คือต้องเยอะมากๆอ่ะ แล้วก็คนเหรอ ชาตินี้จะคนเสร็จไหมเนี่ย ฮะ จริงเหรอ อุ้ย คนให้มันละลายนะครับ อ๋อ นี่ไงมันก็เป็นฟองอยู่นะแก มันเป็นฟองให้เราอยู่นะฮะ เห็นไหม เฮ้ยทำไม่เป็นอ่ะอีดอก โอ้มา ใส่ลงไปเลยนะฮะ ใส่นาโนลีนไม่รู้เอาเยอะไหมนะครับ อุ้ย กูตัดแค่นี้เองเหรอ ตัดอีกก็ได้มั้ง ตัดยากอีดอก ไม่รู้เขาแกะกันยังไงนะ ถ้าเกิดเขาแกะกันนะ ละลายน้ำก่อน ละลายด้วยน้ำร้อนนะครับ น้ำที่เราใช้เป็นน้ำมะกรูดนะครับผม โอ้โอ้ตายตาย ครึ่งหนึ่งยังวะ ใส่อีก อีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ระหว่างรอให้อันนี้มันละลายกับน้ำนะครับผม แล้วก็เฮ้ยมันจับกันเป็นก้อนวะ ช่างแม่งมันนะ เราก็จะมาละลายนาลีนต่อนะครับ อุ้ยมันข้นมากเลยอะเธอ มันข้นมาก มันเป็นน้ำข้นๆนะฮะ เฮ้ย มันทำอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ยทำไมมันอ๋อ ก็ว่าอยู่ว่ามันก้อนอะไร ที่แท้มันเป็นก้อนมะกรูดนะครับผม น้ำมันข้นขึ้นนะครับ เฮ้ยแกอัศจรรย์อะฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย <laughs> รู้สึกว่าฉันแบบมาเล่นพิเรนมากเลยอะเธอ เข้าใจปะ แล้วมันก็ไม่บอกนะว่าใส่ประมาณไหนอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเหมือนในกระดาษเขาจะพูดเหมือนทำให้หมดเลยนะฮะ แต่ว่าเรายังทำยังไม่หมดนะ แล้วไอ้ตีฟองนี่คือฉันต้องทำยังไงอะฮะ มันถึงละลายหมดอะทำยังไงฮะ ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ ฟองมันก็ขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะตีฟองไปเรื่อยๆนะฮะว้ายอีดอกหกหมดแล้วอีเวนเลย เฮ้ยเนี่ยมันละลายอยู่แก ต่อมานะครับผมเราจะใส่ หัวแชมพูค่อยๆเทไปว่าซั่น มึงกูว่าแบบไอ้ภาชนะนี้มันเล็กไปไหมวะ เออ แกว่ามันเล็กไปไหมฉันว่ามันเล็กไปอยู่นะเดี๋ยวฉันไปหาใหญ่ๆมาก่อนแกแกคือฉันหากะละมังไม่ได้ฉันก็เลยใช้ถ้วยใบนี้เลยนะน้องนะแต่ว่าฉันไปเอาทิชชู่ก่อนวะเดี๋ยว เอาทิชชู่ก่อน มา เพราะว่าเผื่อมันหกนะครับ เผื่อมันเหี้ยเผื่อมันเหี้ย อ่ะ เขาบอกว่าใส่ไอ้ตัว คนไปละลายให้หมดนะครับผมไม่รู้ว่าละลายหมดยังนะแต่ที่เห็นก็รู้สึกว่า ก็ประมาณ 95% แล้วนะครับที่มันละลายเนาะ โอเคเราจะใส่ให้หมดหมดเลยไหมวะ โอเค ใส่หมดเลยไหมวะ ช่างมันเถอะแก ทีนี้เราจะใส่ N8 N800 นะครับ 800จะเป็นพัน 8,000 ตัดรูไม่ต้องใหญ่มากเขาบอกค่อยๆใส่ลงไปครับนะ ว้ายดอก อ่ะค่อยๆใส่ลงไปครับผม ประมาณนี้นะครับอุ้ยกล้องเห็นไหมอ่ะพี่นึงแกฉันขยับกล้องก่อน เห็นไหมเออเนี่ย แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับผม นี่ของเรามันก็เริ่มข้นแล้วนะครับ ของเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะแกแชมพู ข้นอย่างนี้เลย <laughs> เหมือนครีมกวนเอง <laughs> กวนเองใช้เองอีดอก อ่ะ แล้วก็ค่อยๆคนค่อยๆคนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อแชมพูนะครับผม เออ อ่ะ กวนเองเฮ้ยเข้มข้นมากเลยอ่ะมึงกูบอกเลยว่าใครได้ใช้นี่คือมึงแบบว่า แน่นอนหัวหลุดนะฮะ <laughs> เฮ้ยแกมันได้ <laughs> หรือเปล่าวะใครคิดว่าผมทำผิดก็สอนหน่อยนะครับผมรบกวนคอมเมนต์มาได้เด้อว่าแบบเออพี่ทำผิดตรงนี้นะมันต้องประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม คือตอนนี้ก็คือห้องฉันหอมมากเลยเธอฉันหอมแบบหอมมากต่อมาก็ละลายให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยนาโนลีนแล้วก็น้ำหอมนะครับผม นี่เหรอ ใส่เยอะไหมอ่ะ ใส่มันเยอะปะวะ นาโนลีนเหรออ่ะ ใส่เยอะไหมวะ แล้วก็คนนะฮะ เอ้าทำไมเกมมันเริ่มละลายแล้ววะมันไม่ข้นเหมือนเดิมแล้ววะนี่เหรอแชมพูอย่างนี้เหรอ มันเป็นเนื้ออย่างนี้เหรอวะ แต่ฉันว่าต้องใส่อันนี้อีกวะ แต่เราเอาความเข้มข้นประมาณนี้ก็พอแล้วนะฮะ ว้ายหกแน่เลยอ่ะหกปะวะไม่รู้ ว้ายหกจริงอีเวน แป๊บนึงแกเช็ดก่อนเฮ้ยแกแต่ว่าฉันมันเริ่มฉันว่ามันก็เริ่มเป็นแชมพูแล้วนะ แชมพู เราเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยฮะเหมือนน้ำยาสไลด์เลยอะแก ต่อมาก็ใส่น้ำหอมแล้วก็ผงเกลือความ รับความเข้มข้นอ๋อแล้วก็คนให้เข้ากัน รอให้ฟองยุบแล้วบรรจุใส่ภาชนะนะครับผมอ๋อเราใส่เยอะไปมั้งทำไมเขาไม่บอกว่าใส่ประมาณไหนอะ ใส่อีก เพราะเราใส่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะตอนเนี้ย เราทำครึ่งต่อครึ่งด้วยแต่ว่าไอ้ละลายน้ำนี่ผมว่าน่าจะไม่ใส่เยอะหรอกมั้ง ผมว่าต้องใส่ N 800 N 8000เข้าไปอีกนิดนึง ไว้พอละ แกต่อไปก็ใส่ลาเวนเดอร์นะแกนะ แป๊บนึงเปิดก่อน เอา เฉยเลยอะ ว้ายแก N8 N8000 จะ6นี่นะแกนะ เปิดยากจังวะอีดอก เปิดสิ โอ้ย เปิดยากจังอ่ะ ปึ๊บ เปิดยากมากอีดอกเกี่ยทีแล้วแกเสียทีแล้วเหรอใส่ครับ ไว้ครึ่งนึงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเท่านั้นแหละ เฮ้ยหอมมากแกหอมแบบ หอมอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมมันก็ข้นได้ประมาณหนึ่งแล้วใช่ป่ะแล้วทีนี้เราก็จะเติมไอ้ตัวผงข้นเข้าไปนะครับ ใส่แล้วมันต้องข้นแน่ๆเลยฉันว่านะ ข้นสมชื่ออะแก ประมาณเนี้ย เหมือนน้ำยาสไลด์ มันคือสูตรมะกรูดนะแกนะอย่าไปว่ามันคือสไลด์นะ เป็นไงแก แชมพูกวนเองของเรา สีสันอุ้ย ทำไมสีสันมันก็ดูน่าใช้อยู่นะแกนะ แต่พอมันมีฟองก็มันดูไม่น่าใช้ยังไงไม่รู้อ่ะ น่าจะได้ละมั้ง เพื่อรับความเข้มข้นเหรออ๋อ เอ๊ะมันก็เข้มข้นอยู่นะแก ฉันว่าฉันใส่ไอ้นี่เยอะเกินไปแน่เลยอ่ะใช่ปะแกว่าไหม แกว่าเหมือนฉันปะ <laughs> อีดอก เอ้าฉันยังเทไม่หมดเลยเธอ ใส่ลงไปอีก เอ้าลงทำไมยิง ใส่เข้าไปครับ ควัดลงมาให้หมด ปึ๊บ เลิศ เละหมดเลยห้องกูเนี่ย มันก็ข้นมันก็ไม่ข้นนะแกนะฉันว่ามันยิ่งจางอ่ะเธอ ฉันว่า EN 800เนี่ยข้นสุดแล้วใส่อะไรก็ข้นนะฮะ ประมาณนี้แหละพอแล้ว มันก็ประมาณนี้ปะ แต่แชมพูอะไรมัน เป็นอย่างนี้วะ คือมันไม่ข้นให้เราอะปกติมันต้องข้นแบบ หนือเลยอะแก งั้นเอาอย่างงี้ ฉันว่านะ ฉันเลื่อนไอ้ตัวนี้ออกก่อนปึ๊บ อ่ะแล้วก็มาเทใส่ตรงนี้ พอเราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมเราก็มาใส่ไอ้นี้ เออใส่ไม่อย่างนี้แหละ แล้วก็ใส่ผงข้น เออ ได้ไหม เฮ้ยเนี่ยแชมพูได้แล้ว <laughs> แก อะไรของเราเนี่ย เออเราก็ได้แล้วนะคะนี่เห็นไหมมันก็เป็นแบบว่าผงแชมมันก็เป็นแชมพูให้เราแล้วนะครับผม เออ อ่ะ เราก็เสร็จไปอันหนึ่งแล้วนะคะ เสร็จไปด้วยความยากลำบากนะครับผม โอเคปะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้มันจะออกมาหน้าตาเป็นไง แล้วผลิตภัณฑ์เรา มันจะน่าใช้ขนาดไหนแต่มันหอมมากแกมันหอมแล้วสีมันแบบ สีมันก็ไม่เหมือนสไลด์ขนาดนั้นนะแกนะ แต่มันก็แบบ สีมันออกอย่างเงี้ย มันก็ดูดิ มันน่ากินจะตายเธอดู เห็นปะอุ๊ย อะไรหล่น เห็นปะ เห็นปะมันข้นๆเห็นปะ เออ เนี่ย มันมีความจุยซี่แบบว่า เออ เนี่ยแก เลิศปะ <laughs> เลิศเลยเลิศอะกูว่านะ แต่มันจะเป็นเหมือนฉันยังคนยังไม่ละลายนะเธอนะต้องคนอีก เนี่ยเห็นปะสีมันดูแบบเขียว อุ๊ยเขียวๆอ่อนๆนะเธอ มันดูน่าใช้อ่ะ อุ๊ยหกเปล่าวะ เนี่ยเธอเห็นปะมันโอ้ย นี่เราก็ได้แล้วเธอเนี่ยมันเป็นเนื้อเข้ามาแล้ว เห็นปะ เฮ้ยแก มันเป็นเนื้อให้ฉันแล้วเห็นไหม เออเนี่ย คือแชมพูแก